สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายอรจะพามาเก็บดอกผักกะแตนจ้ะพี่น้อง หญ้าตั๊กแตน นี่อยู่ข้างๆบ้านเขานี่ พี่น้อง หญ้าตั๊กแตนกำลังงามๆจ้ะพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนกำลังสวยๆจ้า เอา คือดำแต่บ่กล้องพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดของประเทศเดนมาร์กจ้ะพี่น้อง ยายก็เฮ็ดงานแค่ 2 ชั่วโมง ยายก็หยุดแล้วจ้า มาเก็บอันนี้กันจ้ะพี่น้อง ฝนจะตกแล้วจ้ะพี่น้อง ยอดหญ้าตั๊กแตนพี่น้อง ยอดใหญ่ๆ บ่เก็บเอาหญ้าเอาหลายของเพิ่นดอกจ้ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก็พอ นี่จ้าพี่น้อง หญ้าตั๊กแตนจ้า อ่อนๆพี่น้องเบิ่งแหน่ งามๆแม่พี่น้อง อุ๊ย อุ๊ย นี่จ้าพี่น้อง นี่ งามงามพี่น้องเบิ่งแหน่ ยอดใหญ่ๆพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่แหม เนี่ย ยอดสวยๆพี่น้องเบิ่งแหน่ นี่พี่น้อง หญ้าตั๊กแตน เอาไปใส่อ่อมแซ่บเด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่ เอาไปใส่อ่อมนี่เห็นบ่ ยอดใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง วิ อันนี้หักซะ มันอวบแฮง นี่ มันอวบแฮง ทันได้เก็บเลยพี่น้อง เอาไปใส่อ่อมนี่พี่น้อง ลวกกินกับแจ่วกับป่นแซ่บเบิดพี่น้อง กินกับส้มตำพี่น้อง มันกำลังสิแตกพี่ เห็นบ่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ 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 หญ้าตั๊กแตนนะคะพี่น้อง เคยเห็นไหม เคยเห็นไหมคะ หญ้าตั๊กแตน อวบๆพี่น้องนี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยนี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง อวบ นี่จ้ะ งามงามพี่น้อง ว่านะพุ้นนะ เต็มเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย แต่ยายจะบ่เอาหลายเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ ได้กำหนึ่งแล้ว เบิ่งเนี่ยพี่น้องเนี่ย ยอดใหญ่ๆแหม อวบอวบพี่น้อง เบิ่งแน่นี่จ้า นี่แหม อวบๆ มากเลยจ้ะพี่น้องนี่ หญ้าตั๊กแตนนะคะ อวบมากจ้า ป๊าด พี่น้อง นี่แหม นี่ อันนี้อวบๆ พี่น้อง นี่จ้ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย นี่ บ่รู้ว่ามันสิแตกบ่เด้อจ้ะเด้อ อันผักอันนี้พี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิแตกยอดบ่ เฮาเด็ดออกนี่ เฮาบ่ฮู้คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้อง ป๊าด งามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ยายแต่หายากเด้ อันนี้หม่องยายมาเก็บปีกายเด้พี่น้องนี่ หายากเด้พี่น้องอันนี้ ยายบ่ค่อยเห็นแหม นี่ พี่น้อง บ่ สวย พี่น้อง ได้กำหนึ่งพี่น้อง ได้ส่ำนี่ แป๊บเดียวยายใส่หูฟังเด้อจ้ะเด้อ มันมีลมพี่น้อง พอแล้วจ้ะพี่น้อง เอาส่ำนี่ละ